เฮ้ยนั่นมันคอควายหรือเปล่า
ก็เขาจะว่าคอควายเก่งอ่ะ
น้องขจันเดี๋ยวแม่ไม่รอแล้วนะนานแล้วนะเนี่ย
บางคนคนนี้เป็นหมูแล้ว
ขจันเขียนอะไรแล้วนะ
เขียนเป็นหมูไปแล้วแต่
นี่อย่านอกเรื่องเร็วเดี๋ยวแม่ไม่รอนะเขียนตรงนี้ตรงคนตรงบรรทัดกัน
ถึงมันพัดกันเหรอ
ค่ะจะได้ไม่ต้องเขียนเยอะขนาดนั้นไง ตั้งใจตั้งใจเอาสวยๆยังไม่ชนเลยอ่ะยังไม่ชนเส้นเลยอ่ะ ไม่เป็นไรตัวนี้เอาให้ชนเส้นนี่ตรงนี้ ตรงนี้ค่ะตรงที่แม่ชี้ เอาให้ชนเส้นนะลากขึ้นมาให้ชนเส้น แล้วก็อยากโอเคสวยไหม สวยไหมคะ โอเคทำต่อเลยให้ตรงกันบรรทัดตรงนี้ เอาให้ตรงเส้น โอเค เยี่ยมค่ะ
ตัวนี้หอม
ตัวนี้ผอมอีกแล้ว
เทียม
ตัวนี้ผอมอีกแล้วใช่ไหม
ใช่ ตัวนี้เพียมโมด ตัวเพียมโมด
เร็วรีบทำ ชนเส้นนะคะ ว้าวตัวนี้สวยมากเลยค่ะคอคนผอมจัง <laughs>
เป็นกระต่ายแล้ว
เร็วๆทำให้เสร็จ ตรงนี้ค่ะตรงนี้ ว้าวเยี่ยมค่ะตัวสุดท้ายตรงนี้ โอเค เยี่ยมอันนี้เสร็จแล้วต่อไปตรงนี้
ยังไม่เสร็จ
นี่ตัวอะไรมั่ง นี่ตัวอะไร
ดอเด็ก คอคน
นี่ตัวอะไร
คอควาย
แล้วนี่ตัวอะไรคะ
นอนหนู
คอ
คอ
โอนอคน
โอนอคน
เขียนต่อคอนอ
โอนอหมู
ไม่พูดแล้วเอาเร็วๆ อืม อืมไม่ใช่ค่ะลูกม้วนไปเลยตรงไปแล้วม้วน เหมือนเขียนนอนหนูอ่ะ ตรงไปแล้วม้วนลง
ตรงไปแล้วก็ม้วนลง
ใช่ค่ะ ไม่เอาตั้งแต่เส้นตรงนี้เอาตั้งแต่ตรงนี้ อ่ะ ลากไปเลยลากลงไปแล้วก็ม้วนขึ้นโอเค ใช่ค่ะ ต่อไปเลยค่ะ วันนี้จะเสร็จไหมเนี่ย ตัวอะไรคะน้องน้องอาจารย์เขียนตัวอะไร
คอควายคอควายคอ
<laughs> อย่าทะลึ่งได้ไหมเร็ว
ควายควาย
ๆเร็วๆเอาเขียนต่อแล้วตัวอะไรจะเขียนตัวอะไรต่อ
มอมา
ไหนไหนไหนมอม้า ตัวอะไร
นอหนู
เออก็นอนหนูไงเขียนให้เสร็จเร็ว
นอหนูมันเป็นตัวแบบนี้เหรอ
เออเขียนเร็วเมื่อกี้เขียนยังไงเขียนให้ถูกนะ โอเคเยี่ยม อ่ะเขียนตรงนี้ หน้าตาก็ขี้เหร่อยู่แล้วทำตัวขี้เหร่อีกทำไมเนี่ย <laughs> ไม่เข้าใจอะตรงนี้แล้ว
ดูเนอะเขาจะทำตัวนี้ให้ดูตัวหนึ่ง
อืมอืมอืมข้างบรรทัดนี้สิบรรทัดนี้ คอควาย อืมแล้วก็นอนหนูด้วยทำนอนหนูไปเลย กลมๆข้างบน ดูดูดูแบบดูแบบ
กลมกลม
อืม
เดี๋ยว ลงมา
อืม
แล้วก็ลงไป
อืม
แล้วก็อันนี้แล้วก็ดาขึ้น
เยี่ยม ต่อไปเลยค่ะอ่ะตรงนี้อีกตัวหนึ่ง ไม่เป็นไรน้องขอจันต้องอย่าให้มันอยู่ตรงกลางของกลมๆต้องให้อยู่ริมๆต้องให้อยู่ตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย ตรงเนี้ยตรงเนี้ยอ่ะตัวใหม่อันนี้ตัวใหม่ อย่าเอามือบังแม่สิอยากดูด้วยอ่ะ คอควายก่อนเอาคอควายก่อน คอควาย
กไก่ ตรงนี้
อ่าแล้วก็นอนหนู กลมๆข้างบนนี่แบบนี้เลยกลมๆข้างบนตรงนี้เข้าไปใกล้ๆหน่อยโอเค ไม่ขอจันม้วนหัวทางผิด หัวมันต้องทางไหนต้องวนออกทางไหน
วนออก
อ่ะลองเขียนนอนหนูตรงนี้อ่ะ
ต้องวงแบบนี้แล้วก็
นี่น้องลองเขียนนอนหนูตรงนี้ว่าวงเริ่มมาจากตรงไหนเขียนนอนหนูตัวนี้ อ่ะเริ่มจากไหน โอเค อ่ะ แล้วไปนอนหนูตัวนี้หัวเริ่มจากตรงไหนหัวยังไง
ตรงนี้
ถูกต้อง โอเคเยี่ยมมากค่ะนี่อีกชั้นหนึ่งนี่ปึ๊บไปเลยเดี๋ยวไปละ ไปละอืม
ตุ้ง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 
เฮ้ย
ตุ้ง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 
นี่เขียนข้างบนนี้สิลูกนี่เขียนตรงนี้ หัวคอคนทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ
ไม่เป็น
เอาหัวสวยๆหัวสวย
อยากลบให้มันถึงเส้น วงเริ่มจากตรงนี้ตื้อก็
ๆนั่นมันดอเด็ก เอาใหม่เอาใหม่ เร็วๆแม่จะไปซื้ออุปกรณ์ขัดห้องน้ำอีกเร็วๆ
เหรอ ขอจะขอซื้อของเล่นได้ไหม ได้ไหมอ่ะ
ทำให้เสร็จก่อนแล้วค่อยมาคุยกัน
เมตอนเสร็จแล้วเขาจะเข้าไปเปลี่ยนชุดตอนนี้เขาจะยังไม่ได้เปลี่ยนเลยเนี่ย เปลี่ยนเปล่า
ค่ะทำให้เสร็จ
เนี่
พูดเยอะพูดมาก
ย จากตรงนี้โอเค
เนี่ยน้องเขาจะขี้เกียจเป็นคนขี้เกียจทำอะไรก็เก่งไปซะทุกอย่างแต่ขี้เกียจมันไม่ช่วยอะไรนะ โอเคสวย กลมๆข้างบนหรือเปล่า โอ้นอนหนูเขียนสวยไหม
เป็นหมอม้าไปแล้ว
นอหนูค่ะมอม้าต้องม้วนข้างหน้าอ่ะเร็ว อีกสองคน เนี่ยบรรทัดไหนบรรทัดไหน อืม เริ่มไม่สวยอีกแล้วเริ่มไม่สวยอีกแล้ว
เลข 4
อ่ะเร็วอีกตัวหนึ่งตัวสุดท้าย นอหนู ลากขึ้นไปตรงๆเฮ้ย นี่ค่ะ อ่ะลากเส้นในนี้ให้หมดเนี่ย จบ